สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากเรื่องอะไรครับ
พวกเรานะครับเป็นนักแสดงนำจากเรื่องโปตัวปลอม Me and Who ครับ
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างเริ่มจาก ท่านนาย
ครับสวัสดีครับปาร์คนะครับรับบทเป็นอโปแล้วก็ภพธรในเรื่องนี้ครับ
ผมบิ๊กนะครับรับบทเป็นสุริยะสุริยะเดชากรครับ
ครับผมทอมมี่นะครับรับบทเป็นอาชินนะครับ
ครับผมเซ้งวิชัยครับรับบทเป็นอี้นะครับ
สวัสดีครับผมแพนภูมินทร์รับบทเป็นจันจักรครับ
สวัสดีครับผมเจ๋งโชติพัฒน์นะครับรับบทเป็นใต้ล่าครับ
สวัสดีครับผมเขตนะครับรับบทเป็นต่อพงครับ
อยากให้เราเรื่องย่อยอยู่
โถ่เอ้ยพี่ป๊อปปี้
เรื่องนี้พี่ป๊อปปี้ก็เล่นด้วย
เล่นด้วยครับเล่นด้วยครับผมป๊อปปี้ครับรับบทเป็นพ่อบ้านฟองสัวครับ
ฟองสัว
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เราเรื่องย่อให้พี่ฝ่ายรอบหนึ่ง
อีกสักรอบนะครับ <laughs> คือเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนุ่มดวงซวยคนหนึ่งชื่อภพธร คือคนเราเนี่ยจะดวงซวยได้มากแค่ไหนแบบลองจินตนาการดูนะครับคนนี้คือ ทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่ดีวันหนึ่งถูกหวยขึ้นมาดันซวยอีกโดนรถชนเฮ้ยซวยมาปะ แต่ว่าก็ยังมีความโชคดีเกิดขึ้นนะครับเขาเนี่ยได้ข้ามโลกมาอยู่ในร่างของเศรษฐีมหาพันล้านเลยชื่อว่าอาโปเย่ ซึ่งเศรษฐีคนนี้เนี่ยเขาดันมีคู่มั่นอยู่แล้วตอนแรกคิดว่าเอ้ยข้ามโลกมาจะได้ใช้ชีวิตแบบ ลูกคุณหนูหลานคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรโคชายแต่ว่าไม่ใช่
กระทายอินเพลงไปหน่อยเนาะ
ดันมีคู่มั่นอยู่แล้วซึ่งคู่มั่นเนี่ยก็คือคุณคนนี้
ก็คือผมเองครับท่านชายสุริยะสุริยะเดชากรครับซึ่งเรื่องมันเหมือนจะง่ายใช่ไหมมันเหมือนจะแบบโอ้สบายแล้วได้มาอยู่ในบ้านคนรวยทายาทใหญ่โตแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับเพราะว่าคุณชายเนี้ยมีความสามารถในการอ่านใจได้ก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยครับไม่ใช่อโปตัวจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วจับโปได้ตั้งแต่แรก แล้วแต่ด้วยเหตุผลทางธุรกิจทางครอบครัวเนี่ยต้องให้แต่งงานกันเราก็เลยต้องมาร่วมมือกันแบบว่าแต่งงานกันปลอมๆแต่ว่า train กันไป train กันมาทำให้เขาจะเป็นโปตัวจริงให้ได้เนี่ยกลายเป็นว่า รักกันจริงขึ้นมาหรือเปล่า
ยังไงนะ
อย่างแต่
โอ้เอ้ยกองสั่นเลยครับ
อย่างแต่ละ character สั้นๆแล้วมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกันยังไงบ้างเริ่มจากเรา character เราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมของตัวละครอี้นะครับก็เรียกได้ว่าเข้ามาสร้างเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวมากๆครับตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆเรื่องครับตัวน้องก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของทั้งสีสันของภายในฝั่งสุริยะเองก็ตามแล้วก็รวมถึงของฝั่งจันจักรฝั่งนู้นอาจจะได้แวบๆเห็นเหตุการณ์บ้างครับแต่ก็มาสร้างทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็น้ำตาไปพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผมทอมนะครับก็เป็นอาชินครับอาชินก็จะเป็นพี่ชายของอโปนะครับผมก็ซึ่งจริงๆเป็นพี่น้องที่ต่างคุณแม่ครับ แล้วก็เหมือนเราก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น feel ที่คุณพ่อเขาแต่งงานใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะเป็น เหมือน เหมือนลูกที่ไม่ได้เป็น คนที่ถูกสนใจแบบเป็นหลัก
ลูกรักไม่ใช่ลูกรัก
ไม่ใช่ลูกรักใช่ครับ ก็จะคอยทำ คอยแบบว่าตามล้างตามเช็ดแบบว่าอะไรต่างๆ ที่แบบเหมือนที่อโปทำอะไรเงี้ยเหมือนจะถูกกดดันตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ เหมือนจะโดน แอบรังแกนิดนึงเพราะว่าแบบจริง ๆ ตัวร่างจริงของเขาเนี่ย
ตัวจริงเนี่ย
นิสัยไม่ดี
ก็คือ
เฮ้ยไม่จริงไม่จริง
เรา นั่นแหละครับ ก็คอยเป็นคนที่ เหมือน คอย support ในทุกสิ่งที่อโป
ทำ
ทำใช่ครับ
ของเราเป็นไง
ของผมก็เป็นท่านชายสุริยะเลยครับ เจ้าของตระกูลแบบ ยิ่งใหญ่โต แล้วก็มีความสามารถในการอ่านใจคนได้ครับ เขาก็เลยเนี่ยจะรู้เลยว่าใครที่เข้ามารอบตัวเขาเนี่ยเป็นคนยังไงมองได้ทะลุปรุโปร่งหมด ด้วยความที่เราอ่านคนออกแบบเนี้ยครับ เราก็เลยเป็นคนที่แบบว่า รู้ทุกอย่างฉลาดสุขุม แต่ก็มีความอ่อนโยนข้างในครับ แต่ก็ต้องเก็บไว้ด้วยความว่า ต้อง กันไว้ไม่ให้คนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราต้องเล่นเป็นสอง character
ใช่ครับ ส่วนปาร์คนะครับได้รับบทเป็นภพธรแล้วก็อโปครับ ซึ่ง character สองตัวเนี่ยต่างกันสิ้นเชิงเลย อันนึงเหมือนพริก อันนึงเหมือนไอติมวานิลา คืออันนึงเนี่ยตองมาก
เผ็ดกับหวาน
อันนึงเป็นคนแบบ เป็นคนบ้องบ้องยายบื้อเป็นยายบื้อ
อืม
อีกร่างเนี่ยเป็นแบบ diva this diva a queen อย่างนี้เลย ซึ่งก็ยากมากครับ
ของผม
อ้าว ก็อ้าว
ถูกต้อง
เอ้ย
ของผมเหรอ
อ่ะคนละ
ใช่
ก็ <coughs> ของผมจะรับบทเป็นตัวละครจันจักรสุริยะเดชากรครับ เป็นน้องชายผู้น้องของพี่สุริยาครับ ก็เรามีพลังในการอ่านใจเหมือนกัน แต่ว่า เรื่องเหตุผลในการเข้ามาในเส้นเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ก็มันจะเชื่อมโยงกับใต้ล่าครับ เชื่อมโยงกับใต้ล่าคนนี้ ก็บอกคร่าวๆว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความกระล่อนมีเสน่ห์พูดจาฉะฉานแล้วก็ ลึกๆเป็นคนที่จริงใจครับ โดยส่วนตัวแล้วเรามองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีปูมหลังที่น่าสนใจถึงทำให้เขากลายเป็นคนอย่างนี้
อืม
ก็ส่งต่อให้ใต้ล่าเป็นเหตุผลที่จันจักรเข้ามา
ดีมาก
อ่ะของใต้ล่าน่าจะซับซ้อนนิดนึงครับ ก็คือจะเป็นตัวละครเดียวในซีรีส์นะครับ ที่รู้จักกับทั้งภพธรแล้วก็อโป คือทั้งสองโลกเลย คือในโลกที่โลกของภพธรเนี่ย ภพธรเป็นคนชอบใต้ล่า อ่ะแต่พออีกโลกหนึ่งก็คือโลกของอโป ใต้ล่าเป็นคนแอบชอบอโปมาตลอดนะครับ แต่ว่าอโปไม่เคยสนใจเราเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยวันดีคืนดีเกิดอุบัติเหตุกับอโป พออโปฟื้นขึ้นมาอโปดูมีท่าทีที่จะสนใจเราเริ่มสนใจเราแล้ว มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ ความสัมพันธ์แล้วก็ในเรื่องผมก็เป็นคู่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นศัตรูให้กับคุณชายสุริยะด้วย
ศัตรูหัวใจ
ใช่
ศัตรูหัวใจ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สนุกไง
ก็ถ้าเกิดไม่มีใต้ล่าก็อาจจะตัดจบ EP 2
จบเลยไม่ต้องดูต่อแล้ว <laughs> อะไรอ่ะ
ครับผมเขตนะครับรับบทเป็นต่อพงครับต่อพงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของอโป แล้วก็ตัวใต้ล่าครับในโลกของ อโปเย่ที่รวยใช่ครับตัวของต่อพงเนี่ยจะเป็นคนชงทั้งสองคู่เลยแต่ว่าอาจจะมีแอบ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนิดนึงเพราะว่าแบบ คุณชายสุริยะเนี่ยเขามีภูมิหลังที่น่าจะต้องเคลียร์นิดนึงเรื่องนี้ก็ต้องไปตามดูในเรื่องครับผมว่าจะเป็นเรื่องอะไร
น่าสนใจ
ใช่ครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม
พี่ป๊อปปี้เล่นเป็นอะไรครับ
โอ้ยนึกว่าไม่มาแล้ว
เข้าบ้านต้องมา
เข้าบ้านครับก็จริงๆคือใน part ของ ท่านชายสุริยะแล้วก็ท่านชายอีกท่านหนึ่งเนี่ยผมจะมาใน part ของท่านชายสุริยะเลยก็คือท่านหญิง เป็นคนส่งผมมาจริงๆเขามีลูก3คนนะฮะมีท่านชายใช่ไหมฮะทั้งสองใช่ไหมแล้วผมก็เป็นลูกอีกหนึ่ง
เป็นอีกคนหนึ่งเหรอพี่
เป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างเขาอีกทีหนึ่งเขาจ้างมาเพื่อให้เรามาสืบความเป็นจริงว่าท่านชายสุริยะกับ คุณหนูอโปเนี่ยเขารักกันจริงหรือเปล่า มาดูความผิดปกติว่าเฮ้ยมันพยายามแฝงอะไรหรือเปล่าแล้วคอยรายงานคุณหญิง นี่คือ part หลักๆของผมเลยก็คือตัวเผือกแหละฮะของเรื่อง
เป็นตัว secret เลยถ้าไม่มี
เป็นตัว secret
ไม่มีใครแฉไม่มีใครเฉลย
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นพระเอกนะเรื่องนี้
แล้วไม่ยืนสลิมเลยไม่ยืนกลางเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
ยืนสลิมเลยไม่ยืนกลางเลยเหรอ
อ๋อพอดีเขาผลักมาเลยอยู่ริมเลยฮะ
ผลักมาโดนผลัก
โดนผลักไปอยู่ตรงริม ล้อเล่นฮะผมมานี่แหละเพื่อจะมาสอดแทรกเรื่องราวของเขาอีกทีนึงมาดูความผิดปกติของเรื่องนี้
เห็นพี่อ๊อฟเมื่อกี้บอกว่ามันต้องโบ๊ะบะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันยังความ
ผมว่าเรื่องนี้มันมีความยากตรงที่ว่าหลายๆเรื่องที่ผ่านมาครับพอคนเข้าใจว่า romantic comedy เนี่ยมันจะต้องมีความตลก แต่ความยากคือตลกยังไงให้ไม่ cliché ตลกในที่นี้คือไม่ตลกในแบบที่โป้งชึ่งหรือมาแบบจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความคุ้นชินของคนไทยครับ มันจะต้องเป็นตลกที่เรื่องราวด้วยตัวเนื้อหา ตัวของสคริปต์ตัวของ ความคิดของน้องแต่ละคนอ่ะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะมีความธรรมชาติใน part ของ ตัว content เขาเองอ่ะมันมีความแบบตลกอยู่แล้ว ส่วนไอ้ความตลกผมว่าใบหน้าพวกเรารอดอยู่แล้ว
เอาอยู่อยู่แล้ว
เอาอยู่แล้วนะ
พี่ป๊อปปี้ด้วยความที่เราเป็นพ่อบ้านเราคิดว่าใครตลกสุดตอนร่วมงานแล้วเนี่ย
โอ้ยเอาจริงๆมากผมเข้าจริงๆอยู่กับน้องบิ๊กกับน้องปาร์คเองผมเจอแค่นี้เลยสองคน
เขาเป็นพ่อบ้านผม
มาเจอว่ามีคนอื่นด้วย
แต่คนอื่นๆผมเชื่ออยู่แล้วเขามีความตลกในตัว รู้ว่าน้องๆเก่งถ้าตลกสุดจริงต้องทอมมี่ฮะสำหรับผมอะ ทอมมี่
ส่งมา
ความขำนำแล้วยังไงบ้างเราตลกยังไง
นั่นแหละครับ
หยอกเล่นครับหยอกเล่น
จริงๆทอมก็เป็นคนอารมณ์ดีนะครับถ้าแบบว่าเหมือนเราก็สนิทกันกับพี่ปี้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบชอบเหมือนมีเรื่องราวอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยก็จะมาแชร์กันแล้วก็แบบเหมือนอะไรต่างๆ ที่แบบมัน โจ๊กอะไรเงี้ยครับก็จะมาแชร์กัน
ผมแชร์นิดนึงครับคือเรื่องเนี้ยตอนแรกที่เรามีการวาง character ใช่ไหมครับแล้วผมก็แอบใจชื้นอ้าวล่ะเรื่องนี้มีทอมมี่อย่างน้อยผมมีเพื่อนละเรายังไม่รู้จักใครตอนนั้นแล้วมีน้องเซ้งอีกคนนึงแล้วก็เอาละสบายใจละได้เจอกันสนุกแน่เลย3 2 1เข้าซีนปุ๊บไม่เจอกันเลย ทั้งเรื่องไม่เจอกันเลยไม่มีเฉียดไม่มีคิวไหนมาตรงกันสักซีนเลยไม่มี
ผมจะบอก
เข้ากับเนี่ยน้องบิ๊กกับน้องปาเท่านั้นเลย
ผมคิดเหมือนพี่เหมือนกัน เมื่อต้องเจอมาปีนะไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยแต่ผมกลายเป็นว่าเฮ้ยดีใจกว่าเดิม
เพราะว่า
ที่ไม่เจอเขาผมเจอน้องบิ๊กกับน้องปาพอแล้ว สนุกแล้ว
พอแล้ว
มีความสุขแล้ว
ทอมมี่เป็นไงบ้างเซ้งดีใจไหมที่ได้เจอเขาวันนี้
ดีใจครับจริงๆทั้งเรื่องก็ในคิวออกกองไม่เจอพี่ทั้งสองคน ก็จะเจอพี่ๆคนอื่นบ้างเหมือนกัน
ครับผม
อย่างด้วยความมันดำเนินเรื่องโชคชะตาเราเป็นยังไงบ้างพานายรู้สึกยังไงบ้าง
โชคชะตาหมายถึงในชีวิตจริงเหรอ
ไม่ในเรื่อง
อ๋อแหมไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็โชคชะตาในเรื่องก็คือมันจะเห็น dynamic จากความแบบ ชีวิตคนที่แบบไม่ค่อยมีอะไรเนอะอยู่ดีมันนึงเหมือนแบบ ได้อะไรที่แบบพลิกชีวิตมาเลยจากคนที่แบบต้องหาเช้ากินค่ำวันหนึ่งคือแบบมีแม่บ้านมาเสิร์ฟมีคนอาบน้ำให้มียีราฟในบ้าน
เลิศไหม
มีนกยูงเป็นสัตว์เลี้ยงโอ้โหมันก็ dynamic ชีวิตมันก็ขึ้นอย่างนี้เลยเนอะมันก็ต้องมีความแบบ หา detail การแสดงที่ไม่ cliché เหมือนที่พี่ป๊อปปี้บอกเลยเพราะว่าพอมันเป็น comedy เนี่ยมันยากมากยากกว่าดราม่ายากกว่าทุกช่องเลยสำหรับผมนะแล้วสำหรับตัวผมอ่ะ คือตอนแรกกังวลมาก แต่พอมาเจอพี่ป๊อปปี้พอได้เวิร์กช็อป
กังวลกว่าเดิม
เฮ้ย มาให้สบายใจเลยพี่ป๊อปปี้ตลกมากแล้วแบบ พี่ป๊อปปี้ใส่มุกอะไรมาก็คือขำตลอดแต่ว่าพี่ป๊อปปี้ก็แอบเพราะว่าผมแบบ กันมากแบบพี่ป๊อปปี้เล่นมา
อันนี้แหละ
พอไว้อะห้ามขำ
คือความยากของเขาอะ
จริงห้ามขำพี่ปี้อะ
ท่องบทมาแม่นแล้วคือถ้าเข้ากับนี้คือ
บทหายหมดเจอบทอะไรไม่ตรงอะผมพูดไปเรื่อยผมอะ
ที่เหลือ5คน happy แล้วที่ไม่เจอพี่ป๊อปปี้
โอ้เสียดาย
แต่ dynamic ชีวิตพุ่งอย่างนี้แหละครับจนเจอพี่ปี้ก็เลยพุ่งขึ้นอีก
อย่างนี้
เอ๊ะแปลก
อย่างรสชาติของซีรีส์เรื่องนี้คนดูจะได้อะไรใหม่ๆจาก เนี่ย
ใหม่อะ <laughs> ใหม่มากครับซีรีส์เรื่องโปรตัวปลอมผมรู้สึกว่า ปีแบบ 2025 เนี่ยตลอดมาทั้งปีเลยส่วนใหญ่จะเป็นซีรีส์ที่ออกมีความเนื้อเรื่องเข้มข้นติดดราม่าติด thriller หน่อย ก็ขอให้ซีรีส์โปตัวปลอมมาเป็นแบบ มาเป็นความตลกในชีวิตทุกคนละกันเพราะว่าปี 2025 ซีรีส์ comedy มีน้อยผมรู้สึกว่ามีน้อยแล้วก็ ซีรีส์โปตัวปลอมเนี่ยเป็นซีรีส์ comedy ที่ comedy มากตั้งแต่นักแสดงวิธีการแสดง แล้วเราก็มีแบบ cameo มีแขกรับเชิญเยอะมากถ้าเห็นใน trailer ก็จะมีทั้งพี่อาเธอร์ ก็คือตลกมากพี่อาเธอร์ถ้าใครได้ดู content เขาก็คือตลกมากพี่ไบอันตันมา everybody follower กันในโปรตัวปลอมอ่ะมันเวอร์ไปวะโคตรจะเวอร์
ต่อ
เวอร์จริงครับแล้วก็ แต่การได้ทำงานกับดูมันดิเนี่ย คือมั่นใจได้อยู่แล้วคุณภาพซีรีส์ของเขามาตรฐานมันสูงมากๆอยู่แล้วก็เลย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถวางใจได้ว่าซีรีส์โปรตัวปลอมก็จะเป็น ซีรีส์ BL อีกซีรีส์หนึ่งในปี 2025 ที่มีคุณภาพแล้วก็บทเข้มข้นเนื้อเรื่องดีทุกอย่างดีครับ
ใช่ครับ
ให้เจ๋งกับแผนฝากจะได้ดูเมื่อไหร่ดูที่ไหนดูกี่โมง
ความจริงซีรีส์ของเรานะครับก็จะเริ่ม on พรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มตรงทุกวันศุกร์นะครับ สามารถรับชมได้ที่
ทางแอปพลิเคชัน WeTV นะครับแล้วก็ www.vtv.vip ก็อย่าลืมเป็นสมาชิก VIP นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิก VIP นอกจากการดูจะไม่มีโฆษณาคั่นแล้วยังสามารถดูได้2ตอนแรกนะครับในวันที่ 17 นี้แล้วก็ยังมีโอกาสได้ร่วมสิทธิพิเศษกิจกรรมกับพวกเรานักแสดงอีกมากมายเลยครับ
ถูกต้องแล้วละครับ
ใช่ครับ
แล้วผมก็ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูแล้วก็มาดูซีรีส์สบายๆของพวกเรา แล้วก็มีความอรรถรสเยอะสีสันครบรสครับ จะแซบจะหวานจะแบบ comedy ดราม่าเรามีครบรสเลยก็อยากให้ทุกคนมาดูครับ มีเวลาว่างๆแล้วก็มาดูกันนะครับ ทุกวันศุกร์2 ทุ่มครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอพูดหน่อยนะครับวันนี้พวกผมนักแสดงเนี่ย นอกจากงาน
อืม
ไม่ลงพูดว่า premiere ในวันนี้ไม่ปกติเลย ไม่ปกติเลยเพราะว่า
ยังไง
พวกผมมีหวยมาแจก
เออ
เรียกลอตเตอรี่
หวยของวันนี้เลยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ผมมีของมาแจกทุกคนเลย ถือว่าเป็นแบบน้ำใจตอบแทนเล็กน้อยที่พี่ๆสื่อมาวันนี้นะครับ ซึ่งมีคนถูกแน่นอนเพราะว่าซื้อเรียงมาตั้งแต่
เลข
00 ถึง 99 เพราะฉะนั้น
ต้องมีสักคน
ต้องมีสักคนในนี้ถูก
ก็คือรางวัลก็คือแพงกว่าค่าตัวผมแล้ว
ก็คือถ้าใครได้ก็ฝากลงไว้คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่แจกพวกพี่ๆนะครับมีแจกแฟนคลับที่มาร่วมงานเราวันนี้ด้วย ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของ Premiere Night โปตัวปลอมครับให้แบบทุกคนรู้สึกมีอะไรลุ้นตื่นเต้นไปกับพวกเราด้วย
ใครได้ไปก็อย่าลืมเอามาคืนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใครถูกก็เอามาคืนด้วยนะ
อันนี้ก็ฝากเอาไปเช็ค
ฝากเช็คเฉยๆซึ่งจริง
แต่ถ้าไม่ถูกก็ฝากทิ้งเลย
ๆ หวยออกแล้วนะครับ ใครได้ไปเนี่ยรีบเช็คเลย
เช็คได้ทันทีเลย ขอให้รวยครับทุกคน
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ตรวจของปีที่แล้วนะเพราะมันเป็นของปีที่แล้ว
โอ้โห
ต้นค่ะของซีรีส์โป
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เวทีเราค่อนข้างหนาแน่นนิดนึงนะครับ ก็ WeTV Original นะครับโปตัวปลอมหรือ Me and Who นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมาก ๆ ของเราอีกโปรเจกต์หนึ่งสำหรับปีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมงานเราเองก็มีความตั้งใจอย่างมากที่ในการที่จะเลือกเฟ้นหาเรื่อง แล้วก็รสที่เหมาะกับคนดูไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยหรือทั้งต่างประเทศนะครับ เราเองก็ใช้เวลากันพอสมควรเลยในการที่จะเฟ้นหาเรื่องที่ดีที่สุดมานำเสนอ ซึ่งเราก็ได้ไปเจอเรื่องนี้แหละครับ ที่เราคิดว่าทั้งรสชาติที่มีความเป็นความแบบเรียกว่าดีไทยๆเข้าถึงง่าย มีความตลกเหมือน romantic comedy ซึ่งผมเชื่อว่าก็เป็นทรงที่คนดูไทยชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องราวจริงๆมันมีอะไรมากมายกว่าความเป็น romantic comedy ด้วยเราเลยมาเจอที่เรื่องนี้เลยแล้วเราก็ถูกใจมากอยากจะผลิตมาเป็นซีรีส์สำหรับให้ทางผู้ชมของ WeTV ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วพอเรานึกถึง romantic comedy เราก็ต้องนึกถึงสตูดิโอที่สามารถที่จะนำพาสร้างสรรค์คอนเทนต์ของเราได้ ก็นี่เลยครับ Mandee Work นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำของ genre นี้อยู่แล้วนะครับในส่วนของ romantic comedy แล้วก็มีผลงานมากมายที่ประสบความสำเร็จ เราก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรกในซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็สนุกมากเลยต้องบอกว่ามีการทำงานหลาย ๆ ขั้นตอนที่เราก็ มาร่วมงานกันแล้วก็มาพัฒนาร่วมกันเพื่อให้โปตัวปลอมที่เป็นซีรีส์ที่เป็น IP ที่มีชื่ออยู่แล้ว ออกมาเป็นในรูปแบบของซีรีส์ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมาะกับคนดูในตลาดบ้านเราด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน
พี่อ๊อฟความน่าดูของเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ความน่าดูอ่ะให้คุณออฟแล้วกัน
จริงๆก็อย่างที่พี่หมอกพูดหมดแล้ว <laughs> มันมีความแบบ romantic comedy สนุกมากแล้วก็จริงๆเนื้อหาค่อนข้างแปลกใหม่นะครับในวงการ BL เราก็เป็นการเล่าเรื่องใหม่ๆ เพราะจริงๆเรากว่าเราจะเลือกกว่าเราจะทำเราใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันในการพูดคุยว่าเอ้ยเราจะหาเรื่องแบบไหนมาสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นการแบบร่วมงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการด้วย ระหว่าง Mandee Work ดูมันดิกับ WeTV ครับผมก็คิดว่าเป็นช่องที่ romantic comedy แต่ว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่แบบเยอะแยะมากมายเลยมีเรื่องเล่าที่คือไม่อยากพูดเยอะเพราะว่ากลัว spoil แต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับว่ามันมีอะไรที่ไม่ใช่เป็น romantic comedy ธรรมดาละกัน มีอะไรให้เราต้องแบบค้นหาอยากรู้ในแบบทุกๆตอนแน่นอน
อย่าง cast นี้เป็นยังไงบ้างครับผมเป็นนักแสดง
ครับผมจริงๆก็เป็นนักแสดงแบบว่าจากทาง
สังกัด WeTV เอง Headliner นะครับ
ก็พยายามหากันแบบนานมากแล้วก็แบบ cast แบบหลายรอบมากเลยนะครับผมจนแบบว่าได้เจอแบบน้องๆทุกคนครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับผม
ครับก็ให้นักแสดงเล่าไหม
ใช่ดีอ่ะตัวแทน
โอเคนะครับเรื่องโปตัวปลอม Me and Who นะครับก็เป็นเรื่องราวของเด็กดวงซวยคนหนึ่งชื่อภพธรเนี่ยดวงซวยมากทำงานหาเช้ากินค่ำบทถูกหวยเนี่ยก็ซวยโดนรถชนอีกแต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยได้ข้ามโลกนะครับมาอยู่ในร่างของอโปเย่วันนี้ก็แต่งตัวมาในลุคอโปเย่ให้คนเห็นเสิร์ฟเล็กๆน้อยๆทายาทเศรษฐีหมื่นล้านคนนี้เนี่ยเหมือนจะแบบได้มาใช้ชีวิตสบายๆอยู่หรูกินดีใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายดันมาเจอพระเอกของเราก็คือคุณสุริยะ
ครับก็ผมก็เลยเป็นคู่หมั้นของเขาที่จะต้องแต่งงานด้วยกันแต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยดันมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถอ่านใจคนได้ครับก็เลยรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับจับโป๊ะได้ตั้งแต่ว่ามาตั้งแต่แรกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ใช่อโปตัวจริงแต่ทีนี้ด้วยเหตุผลทางธุรกิจนะครับเราก็เลยต้องแต่งงานกันต้องมาทำให้เขาเนี่ย train เขาให้เป็นโปตัวจริงให้เนียนที่สุดเพื่อที่จะได้ดีลธุรกิจนี้ได้ครับก็สนุกมากๆครับ
เรื่องราวเบื้องต้นก็จะเป็น feel นี้ครับใช่แต่ว่าจริงๆมันมีเนื้อหาแบบ detail แทรกเล็กน้อยเยอะมากอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ
จะติดตามได้ยังไงคะที่ไหนยังไง
อันนี้ผม
ฝากเลยฝากเลย
ก็เป็นผลงานทาง WeTV Original นะครับก็ติดตามได้ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มนะครับ
ใช่ครับเป็นผลงานจาก WeTV Original นะครับดูได้ทางที่แอปพลิเคชัน WeTV นะครับหรือว่า www.wetv.vip ครับ
ครับก็ยังไงก็ขอฝาก WeTV Original อีกเรื่องนึงนะครับโปตัวปลอม Me and Who ให้กับทุกท่านนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็นรสชาติที่ถูกใจ คนดูของเรานะครับ เครียดกันมาทั้งปีแล้ว <laughs> เนอะใกล้ๆสิ้นปีผมว่าเจออะไรที่รู้สึกว่ามันมีความสนุกสดใสหัวเราะไปด้วยกัน ผมว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เตรียมหมอนมาต้องเตรียมเพื่อนมานั่งดูด้วยกันเพราะว่าจะต้องหัวเราะไปด้วยกันแน่นอนยิ่งจะเป็นแฟนเป็นจิ้นกันเนี่ยผมว่าดูเรื่องนี้ก็จะรักกันแล้วก็หัวเราะกันไปอย่างมีความสุขนะครับผมฝากด้วยทั้งตลาดทั้งเมืองไทยแล้วก็ตลาดต่างประเทศผมเชื่อว่าน่าจะมีกระแสแน่นอน แล้วก็ฝากให้ทุกท่านติดตามด้วยทุกๆตอนนะครับทาง WeTV ครับ
ไปอินเสิร์ตนะครับของกัน